ทางพุ่นบ่รับแล้ว ทางเพชรลำเพลินก็ยินดีต้อนรับ ถ้าอยากไปอยู่นำพ่ออ่าถ้าอยากไปอยู่นำพ่ออ่าอีหลาก็ลองไปตัดสินใจเจ้าของเมืองจากนี้ไปฮอดมื้อแลงก็ได้จังทักบอกคุณย่าสุภาพว่าเออคำลาตัดสินใจแล้วเด้อทางพุ่นก็บ่ได้ไปก็สิมาทางพี่ มาอยู่นำพ่อนำแม่นำแม่พรพิรดีนำพยาบาลสายจวดพ่อวิทูลสายจวดนี่ล่ะอยู่นำวงเพชรลำเพลินก็ตัดสินใจแบบนี้ได้อ่า
เปิดรับ
โดยนี่
เปิดรับ
พี่น้อง
พ่อเปิดโอกาสให้เลยเปิดรับให้โอกาสเลย
ฟังแล้วเด้ คิดว่าว่า
ไปสิ
นั่นดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจะบ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมนั่นเองเด้อจ้าทุกคนทุกท่านเนาะก่อนอื่นนะคะ แพรวาก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้แพรวานะคะ ทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการดูโฆษณาก็คือกำลังแรงใจให้แพรวาได้มีการเฮ็ดคลิป มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนั่นเองเด้อจ้าเนาะขอขอบคุณหลายๆจ้า ทุกคนมื้อนี้แพรวาก็สิมาเว้านะคะ ยังอีกเป็นประเด็น หรือว่าเป็นกระแสในโลกโซเชียลอยู่อย่างต่อเนื่องเลยก็คืออ่าอ่าสาวลาวหรือว่าสาวล่าอ่าลำละครนั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะคือตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าจะเพิ่นจะตัดสินใจแนวใดนะคะ ว่าจะอ่าอยู่กับอ่าย่ายุพาต่อหรือว่าจะอ่าไปอยู่กับอ่าอีกวงหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะก็สิเป็นวงที่หลายๆ คนหลายๆท่านอาจจะรู้จักกันนั่นอ่ารู้จักกันดีก็ว่าได้นะคะ คือวงอ่าผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะคะ ทุกคนเนาะก็คือลำเพลินเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นเพชรลำเพลินนี่นะคะ ทุกคนเนาะก็อยากรู้อยากรู้คือกันว่าเพิ่นจะตัดสินใจแนวใดเดี๋ยวเราก็ฟังคำตอบ แต่มื้อนี้นะคะ แพรวาจะมาอ่านคอมเมนต์นะคะ ที่หลายๆ คนหลายๆท่านเนาะที่เพิ่นให้การแบบว่าต้อนรับนะคะ และก็สนับสนุนอย่างแบบล้นเหลือมากมายขนาดนะคะ ทุกคนเนาะและก็สิมาเว้าเรื่องเหตุผลที่ว่าอ่าเป็นหยังอ่าบอสโจของเฮาคือว่าอ่าอ่าบ่ฮับเพื่อนนะคะ ทุกคนเนาะบ่ฮับเพื่อนเขาไปอยู่ในวงอิหยังต่างๆนะคะ ก็จะมี FC ถามหลายๆท่านนะคะ ก็สงสัยเนาะทุกท่านเนาะเดี๋ยวแพรว่าก็จะมาขออนุญาตนะคะ อ่านนี้นะคะ มีเฟซว่าหนุ่มโจ้นะคะ ทุกคนนะคะ หนุ่มโจ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะเพื่อนกาได้โพสต์นะคะ ข้อความชี้แจงเนาะกับกรณีหรือว่า เหตุบางอย่างที่ว่าบ่สามารถที่จะรับหรือว่ามันอาจจะบ่ได้เกี่ยวกันกับการที่ว่าสาวหล้าไปอ่ะออดิชั่นนะคะทุกคนบ่ได้นะคะแต่เรื่องถึงการที่แบบว่าจะรับโน่นนี่นั่นต่างๆนานาเดี๋ยวเรากลับไปฟังกันเลยนะคะเนาะแพรว่ากะอาจจะนำเสนอสาคือเพื่อนบอกว่า ไม่ใช่ผมปิดกั้นนะครับอ่าแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนโยบายรับคนงานต่างประเทศมาทำงานอันนี้คือแพรวาอ่านและกินใจทุกคนกินใจมากเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะคะอ่ะต่างด้าวมาทำงานมันยังมีหลายขั้นตอนเรื่องแรงงานกระดาษทำงานอ่ะนู่นนี่นั่นถ้ามาเยี่ยมยามมารับเชิญมาพักผ่อนหาที่อยู่ที่นอนต้อนรับไม่ใช่ปัญหาครับแต่เรื่องงานมาทำงานที่วงผมยังไม่มีนโยบายนี้ครับยิ่งวงสาวน้อยวงเราเป็นที่จับตาของคนทั้งประเทศอ่าจะทำอะไรต้องรัดกุมรอบคอบครับเป็นกำลังใจและขอบคุณพี่น้องต่างประเทศทุกๆประเทศที่เป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและติดตามวงของเรานะครับอันนี้คือทุกคนแพรวาได้อ่านคอมเมนต์นี่นะคะหรือว่าได้อ่านโพสต์เนาะที่อ่าบอสโจได้โพสต์ไว้นะแพรวาแบบนับถือเลยยิ่งแบบชื่นชมในการที่มีวิสัยทัศน์นะคะทุกคนความรอบคอบการเป็นผู้นำที่ดีมากอันนี้คือเรื่องจริงนะจริงๆทุกคนเราบางท่านอาจจะเข้าใจว่าเออทำไมไม่รับสงสารโน่นนี่นั่นแต่แพรวาเชื่อว่าคนไทยนะส่วนมากเวลาที่ตัดสินใจหรือว่าทำอะไรลงไปแล้วย่อมจะมีเหตุและผลตามมาเสมอจริงๆทุกคนอันนี้คือหมื่นสี่อ่ะทุกคนคือหมื่นสี่อ่ะคือพูดกดกดไลค์นะและคอมเมนต์ก็ประมาณเกือบจะ สองพัน อ่ะเกือบจะ สองพัน แชร์อีกประมาณร้อยอ่ะร้อยกว่าเนี่ยคือเยอะมากแล้วก็บอกว่าอ่าถูกต้องครับเนี่ยนะคะทุกคนถูกต้องครับเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับเกี่ยวกับกฎหมายอย่างน้อยต้องมีใบอนุญาตทำงานชาวต่างประเทศ Work for me นะนะคะทุกคนใช่อันนี้คือเรื่องจริงในฐานะที่เราเป็นคนต่างด้าวนะคะทุกคนเนาะ อ่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งครับก็คือมีคนไปกดไลค์คือเยอะมากเลยเห็นด้วยครับเรื่องแรงงานต่างด้าวเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ทีนี้อย่างที่บอสโจเนาะได้ปะได้โพสต์ออกไปคือถูกต้องหมดแต่ถ้ามาเป็นแขกรับเชิญอ่ะมาเยี่ยมยามมาแบบว่าในฐานะที่มาอ่าเที่ยวเล่นอะไรต่างๆนานาคือเราไม่จำเป็นต้อง อะไรมากมายคือให้ที่พักที่หลับที่นอนได้แต่ถ้าจะให้มาทำงานอย่างเช่นเนาะคือมา มาทำงานยกตัวอย่างนะทุกคนคือยังไม่มีมาตราอย่างที่ว่าเนาะอันนี้ก็คือสรุปกันไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าก่อนหน้านั้นนะคะทุกคน สาวล่าเนาะได้ไปออดิชั่นนะคะแล้วก็ ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผลก็รู้ผลรู้อะไรแล้วและมีวงหนึ่ง คือวงผู้ใหญ่ก็คือเป็นวงของผู้ใหญ่บ้านสายจวดอ่า เพชรลำเพลินนั่นเองนะคะที่มาติดต่ออยากจะ เข้าไปอยู่ด้วยอ่ะไปร่วมวงนะคะแต่น้องก็ยัง ยังไม่ได้ตัดสินใจสาวหลาเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ตัดสินใจนะทุกคนเนาะว่าจะตัดสินใจแนวใดดีนะคะและที่สำคัญคือจะ แพรวาก็ขอชื่นชมนะคะในการที่อ่อมน้อมถ่อมตนของสาวหลาเนาะเพิ่นก็จะมีความน่ารักนะคะมีเอกลักษณ์เป็นอ่า ความน่ารักอยู่ในโตนะคะทุกคนเนาะก็คือเพิ่นจะให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้อ่า บอกเหตุการณ์ว่าจะสามารถไปต่อหรือว่าแนวใดนะคะเนาะก็คือแบบว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฮู้เพิ่นก็ยังแบบว่าอ่ายังคิดเบิ่งนะก็คือกะบ่ได้สรุปว่าจะไปหรือบ่ไปแต่ก็ให้มาเป็นการบ้านนะคะและสิ่งสำคัญคือคุณแม่ยุพานะคะทุกคนคุณแม่ยุพายังให้คำแนะนำที่ดียอดเยี่ยมคือค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจคือยังบ่ทันได้ให้ อ่า หีบห่อนนะคะหรือว่าบ่ทันได้ให้เร่งด่วนนั่นเองนะคะโอ้ยคือแบบ แพรวาเนี่ยดีใจมากๆนะคะที่ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นให้การสนับสนุนให้การแบบว่าอ่า ผลักดันนะคะเนาะอยากให้น้องไปถึงฝั่งฝันอยากให้สาวหลาสาวลาวคนนี้มีถึงฝั่งฝันอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของรายละเอียดอ่อนและเรื่องของกาลเวลาที่เฮา ชื่นชมในผลงานของเพื่อนต้องติดตามรับชมรับฟังกันในตอนต่อไปนั่นเองเนาะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องและทีนี้นะคะแพรวาจะมาอ่านคอมเมนต์เนาะว่า เอฟ ซี เพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดกับกรณีที่อ่าผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลินอยากจะเอาไปอยู่นำนะคะทุกคนเนาะอ่าก็จะมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังคอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า ขอบคุณคุณย่าและผู้ใหญ่บ้าน ช่วยกันดันน้องให้ปังๆเด้อจ้าอันนี้ก็คือขอบคุณเช่นกันเนาะค่ะในฐานะที่แพรว่าก็เป็นคนลาวคนหนึ่งเนาะก็คือดีใจแทนน้องหลายนะคะ รับน้องไปเล่นด้วยเลยครับ อ่ะ ช่วงนี้ให้น้องอยู่บ้าน ย่า สุภาพ อย่างสุภาพช่วยงานย่า และให้ย่าสอนน้องลำด้วยตอนนี้โลกโซเชียลหมอลำเมืองไทยมีคนรู้จักน้องเยอะและเสียงดีครับ ถ้ารับน้องไปทำ YouTube ลงเฟซไปเลย การร้องหมอลำของน้องได้ครับสำเนียงหมอลำแบบอีสานดั้งเดิมแท้ ให้พรฝึกร้องลำแบบไทยน้องก็บ่ลำน้องก็จะลำแบบไทยได้ชัดเจนขึ้น และ เอฟ ซี อ่าและ เอฟ ซี ก็คือไปฟังเพลงที่น้องลง YouTube ไว้สองหลาลำละคร ให้น้องได้ฮ้องได้ลำไปนำกันนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือปะปนกันไปเนาะแล้วก็จะมีท่านนี้มันบอกว่าดีใจนำน้องครับอ่าผู้หญิงอ่าบ้านๆที่รับอ่าเขามาในอยู่ในแบบว่ามาถึงจุดนี้ก็ถือว่ามีความเก่งอยู่ในอันดับหนึ่งนะคะพี่ว่าก็บอกเลยนะคะว่าก็คือถ้าไม่ได้อ่าแรงบันดาลใจเนาะคะจาก พี พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนะคะก็คือสีบ่มีมื้อนี้นะคะสาวหลาก็ได้เนาะก็คือแบบดีใจสุดๆ ทุกคนนะคะคืออ่า เอฟ ซี บางท่านนั้นเพิ่นบอกว่าก่อนที่สาวหลาจะเข้ามาอยู่ในจุดนี้ค่ะใน YouTube ของสาวหลาเองอะนะคะ มีผู้ติดตามแค่บ่ถึงห้าพันท่านเนาะแต่ผ่านไปแค่พอพออาทิตย์นะคะ ผู้ติดตามจะเข้า สองหมื่น แล้วนะคะ ทุกคนก็คือดีใจหลายอันนี้ก็คือจุดได้เห็นว่าอ่าแฟนๆนะทางฝั่งไทยนะคะ ว่าเพิ่นให้การสนับสนุนกับคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ ทุกคนทุกท่านแต่เรื่องที่เราจะผ่านหรือไม่ผ่านเฮาสิได้เป็นนักร้องหรือบ่ได้เป็นนักร้องเฮาจะไปอยู่ไสก็คอยติดตามกันต่อไป แต่ที่สำคัญแพรว่านับถือในการตัดสินใจและก็ความคิดของบอสโจหลายๆนะคะ ทุกคนแพรวันสุดยอดเลยนะคะว่านี่แหละเนาะคือเพื่อนแบบพินิจพิจารณาสมแล้วที่เป็นผู้นำนะคะ สุดยอดค่ะ ขอแบบดีใจจากจากใจจริงนะคะ ทุกคนเนาะโอเคเด้อจ้ะเนาะคลิปนี้นะคะ อี พี นี้เนาะเรื่องราวที่น้องแพรว่าอยากจะมานำเสนอก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทางต่างประเทศเด้อจากก่อนอื่นแพรว่าก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะ มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะคะ พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้ะมีหยังอยากจะถามด้วยอยากจะพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวน้องแพรวาว่างๆก็จะพยายามทยอยตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ